นี่ทุกคนหมึกย่างสดๆต้องกินริมทะเลแบบนี้เลย ขึ้นจากเรือชาวประมงกันตรงนี้ก็กินตรงนี้เลย <laughs> หมึกตัวใหญ่แบบนี้ตัวละ40 บาท โอ้โห3ตัว100ใหญ่มากดู แค่ได้กลิ่นน้ำจิ้มอ่ะก็ <laughs> ยั่วมาก น้ำลายจะแตกแล้ว
โอ้ย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่บางแสนกันนะนี่เรากำลังจะพามากินสตรีทฟู้ดที่หาดวอนกันนะคือที่เนี่ยเขาจะขึ้นชื่อเรื่องของทะเลมากเพราะว่าของทะเลเขาจะสดๆขึ้นจากเรือประมงเลยก็คือชาวประมงอ่ะขายเองกันเต็มแถวนี่เลยตลอดแนวนี้เลย
เยอะมาก
นี่ของทะเลสดๆแบบนี้เลยร้านนี้มีหมึกซาซิมิด้วยข้างล่างนี้จะเป็นหมึกสายทั้งนั้นเลยนะเห็นไหม สายออกซิเจนอยู่นี่
เยอะมาก
อันนี้มีทั้งหมึกสายแล้วก็หมึกหอมเลย
นี่ในตู้โชว์มีด้วย
ในตู้โชว์ก็มีนะใครอยากกินไซส์ประมาณไหนก็เลือกได้เลยตั้งแต่ 100
ไม่แพงนะทุกคนตัวละ100 ถึง 400เอง
เอกลักษณ์ของที่บางแสนคือเขาจะย่างไข่หมึกห่อใบตองนะแล้วกลิ่นมันจะหอมมากดูแล้วไข่คือเต็มแน่นมากนี่
ไปปะไปปะไปปะเลยอะ
<laughs> ตรงนี้จะเป็นท่าเรือที่ชาวประมงเขาออกไปหาปูหากุ้งกันเลยนะพอเขาหาเสร็จเขาก็มาขึ้นเทียบชายฝั่งแล้วก็มาขายกันสดๆตรงนี้เลยอันนี้เมื่อกี้เราเห็นเขาเพิ่งขึ้นมาเลยเพิ่งน็อกน้ำแข็งเลยปูม้าตัวใหญ่มากแบบนี้โลเท่าไหร่คะ โลละ600แต่ตัวใหญ่นะนี่ดูที่นี่เขามีบริการนึ่งให้ด้วยนะคือถ้าซื้อเสร็จแล้วก็สามารถให้พี่เขานึ่งให้ได้เลยนี่สดๆตรงนี้
ดูดิ สดๆจากตรงนั้นเลย แล้วเขาก็มานึ่งตรงนี้เลย
<laughs> แล้วก็มานึ่งตรงนี้เลยตัวใหญ่ๆแบบนี้40 บาท3ตัว100ไฟร้อนแรงมากดู คุณป้าทำอย่างชำนาญเอาไข่หมึกด้วยเนาะเอาไข่หมึกด้วยดีกว่าหมึกย่างร้อนๆของเรากับไข่ปลาหมึกดูดิอันนี้3ตัว100แต่แบบตัวใหญ่นะเนี่ยเสียดายไม่ได้มากินหมึกไข่อะครั้งที่แล้วที่เราพามากินหมึกไข่อะไข่แน่นเต็มท้องมาก
ไข่หมึกครับ ถ้าเธอตื่นสายอะดู ยังใส่ชุดนอนมาอยู่เลย
<laughs> ไม่ใช่นี่ทุกคนหมึกย่างสดๆต้องกินริมทะเลแบบนี้เลยขึ้นจากเรือชาวประมงกันตรงนี้ก็กินตรงนี้เลย <laughs> แค่ได้กลิ่นน้ำจิ้มอ่ะก็ <laughs> ยั่วมากน้ำลายจะแตกแล้ว
โอ้ย
<laughs>
<laughs> กระชากกระซวกออกมาเลย
น้ำจิ้มดีมากแล้วเนื้อหมึกอ่ะกรอบนอกนุ่มในแบบที่ป้าเขาย่างมาให้อ่ะด้านนอกมันจะกรอบๆใช่ป่ะแล้วข้างในอ่ะนุ่มเด้งดึงกำลังดีเลย ดีอ่ะฟินมากแล้วกินริมทะเลแบบนี้ลมเย็นๆ
<laughs> อันนี้ก็คือขึ้นจากเรือแล้วก็เขาก็มาขายกันเลยนะทุกคน
หมึกโคตรดีอ่ะ อร่อยอ่ะดูหนวดหมึกอันนี้ชอบมากใหญ่แบบสะใจเลยกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆใหญ่มาก
เฮ้ย เหมือนปีศาจในหนังเลยอะ <laughs> เอาเข้าจนได้อะคิดดูดิโคตรโหดเลย
เราชอบตรงที่คุณป้าเขาย่างมาแบบข้างนอกมันจะกรอบๆเห็นไหมแล้วดูด้านในของเนื้อหมึกดิคือมันจะนุ่มกำลังดีแล้วพอกินอ่ะมันอร่อยมากคือเนื้อมันนุ่มมันเด้งและยิ่งหมึกสดนะโคตรฟิน ดีงามมาก
ไม้ละ10 บาทเองทุกคน
ใช่ ไม้ละแค่10 บาทเองอะ แล้วไข่หมึกแบบเต็มเต็มอะ
อันนี้เราหมดไปเท่าไหร่วะ130 บาทเนี่ยช้างชามเนี่ยอะ
แล้วของโคตรสด
คือได้หมึกมา3 ตัวแล้วก็ไข่หมึก3 ชิ้นนะทุกคน
ใครอยากตามมากินอาหารทะเลฟินๆแบบเราทุกคนตามมาได้เลยที่เนี่ยคือหาดวอนบางแสนนะเรือประมงเขาจะออกทุกวันเลยแต่วันที่มาขายเยอะๆก็คือเสาร์อาทิตย์นะเรือจะเข้ามาขายประมาณตั้งแต่6 โมงเช้าเลยเสาร์อาทิตย์แม่ค้าจะเต็มแถวนี้เลยร้านป้าพิษนะปลาหมึกไข่อร่อยมากน้ำจิ้มแบบ
วันนี้เราพลาด
แซ่บมาก
อดกิน
วันนี้เรามาสายไงป้าบอกว่าป้าเปิดตั้งแต่6 โมงถึงบ่ายๆเลยบ่ายๆของก็จะเริ่มหมดแล้วจริงๆคือตรงนี้มีของกินอีกเยอะมากตลอดเส้นทางเดินนี้เลยนะใครชอบอะไรก็ลองแวะมาซื้อมากินกันได้นะส่วนคลิปหน้าเราพาไปไหนเดี๋ยวอย่าลืมติดตามกันนะวันนี้ขอตัวไปกินก่อนแล้วบ๊ายบาย